สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้คู่ที่ผมอยากจะมาพูดถึงเนี่ยก็คือ Phoenix Suns พบ Pelicans เป็นเกมที่ 3 นะครับ วันนี้เป็นบ้าน Pelicans และก่อนหน้านี้เสมอกันมา1-1 นะ เกมวันนี้เปิดมาแรกๆเนี่ย Pelicans ขึ้นนำไปก่อนนำไปนิดเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็กลายเป็น Phoenix Suns เนี่ย take เกมนี้ไปนะครับดีอันเดเอตันทำแต้มสูงสุดในชีวิตต่อ quarter นะครับ quarter แรกเนี่ยเขาร้อนแรงมากๆ ไม่สามารถหยุดได้เลยวงในเนี่ยกินเรียบนะครับ พา Phoenix Suns เนี่ยหนีห่างไปก่อนประมาณ 5 คะแนนนะครับ เข้า quarter ที่2 Pelicans เริ่มจับเกมได้ป้องกันได้ ตามตีตื้นมาเรื่อยๆ ตีตื้นขึ้นมาเรื่อยๆ แจ็คสันเฮกับวาลาซินัสเนี่ยเล่นเกมวงในเริ่มดีขึ้นนะครับ สุดท้ายแล้วจุดเปลี่ยนของเกมก็เกิดขึ้น ไอ้แจ็คสันเฮเนี่ยไปแบบไปอัดใส่เจคาวเดอร์จนโดนไล่ออกจากสนาม หลังจากนั้นเนี่ยเกมของ Pelicans เนี่ยที่ไม่มีแจ็คสันเฮนะเกมก็ป่วน เกมการเล่นก็คือยังไม่ลงล็อกอะ่ะ แล้วก็ทำให้ Phoenix Suns เนี่ยฉกฉวยโอกาสตรงนี้หนีห่างไปอย่างต่อเนื่องนะครับ จบ quarter 2เนี่ยเขานำไปประมาณ 12 คะแนนนะครับ แล้วก็ quarter 3เนี่ยยัง run อย่างต่อเนื่อง กว่าจะจูนตัวติดเนี่ยก็ท้าย quarter ที่ 3 ท้าย quarter ที่3เนี่ย Pelicans เนี่ยเริ่มตั้งหลักได้แล้ว แล้วก็เริ่มตีเสมอได้ ตีตื้นบ้างพลิกนำบ้าง ก่อนที่ quarter ที่ 4 เนี่ยจะเป็นคริสพอลนะครับสวมบทพระเอกแบบว่าทำคะแนนยิงระยะกลาง pick and roll และยิงระยะกลาง พา Phoenix Suns ชนะ Pelicans ไปด้วยสกอร์ 114-111 นะครับ 5 ประเด็นเด่นหลังเกมที่อยากจะพูดถึงในเกมวันนี้นะครับ คนแรกต้องพูดถึงพระเอกของเกมวันนี้ก่อนนะครับ นั่นคือคริสพอลนะครับ คริสพอลเกมวันนี้สมบูรณ์แบบมากๆ ยิ่งใน quarter ที่ 4 เนี่ย เหมาคนเดียว 19 คะแนน ยิง 10 ลง 7 เรียกว่าโคตรสุดยอดนะครับคริสพอลและก็สถิติทั้งเกมของคริสพอลเนี่ยเหมาะสมกับคำว่า point god นะครับเขามี 28 คะแนนนะครับ แล้วก็มี 14 assist ไม่มี turnover เลย field goal ยิง 18 ลง 10 field goal 55.6%ต้องบอกว่าในวันที่ไม่มีบูเกอร์เนี่ยมันไม่มีคนทำแต้มดีๆ จริง ๆ นะครับ วงนอกเนี่ยวันนี้ตีบตันมากๆ ก็ได้คริสพอลนี่แหละที่ช่วยเกมนี้ไว้ ถ้าคริสพอลไม่ระเบิดฟอร์มนี้ ผมเชื่อเหลือเกินว่าวันนี้ Phoenix Suns ถึงแพ้นะครับ ประเด็นที่2เนี่ยคือเดวินบูเกอร์ การขาดหายไปของเดวินบูเกอร์เนี่ยมันเหมือนขาดแค่คนคนเดียวนะ แต่จริงๆเนี่ยมันทำให้ประสิทธิภาพเกมรุกของ Phoenix Suns เนี่ยมันแทบจะพังไปเลยก็ว่าได้นะครับบูเกอร์ปีนี้มาตรฐานสูงมาก สามารถดึงตัวประกบได้ ยิง 3 คะแนนได้ ได้เองก็ได้ พอมีเขาอยู่เนี่ยเขาสามารถดึงพื้นที่ให้เพื่อนได้ สร้างเกมให้เพื่อนได้ พอขาดไปเนี่ยมันก็ขาดคนเล่นเกมรุกเหมือนตัดไปอ่ะเหมือนหายไป 30 คะแนนโดยเฉลี่ย และก็คนที่มาเล่นแทนเนี่ยตอนแรกนะเขาใช้คาเมรอนจอห์นสันเป็นตัวแบบตัวเปิดเลย ซึ่งผมมองว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ตำแหน่งไซส์อย่างเงี้ยมันไม่ได้ สุดท้ายแล้วคาเมรอนจอห์นสันก็ลงมาเล่นแล้วไม่โดดเด่นนะครับ โค้ชเขาก็รู้เขาก็ปรับเอาชาเมตลงมาเล่นแทน ครึ่งหลัง quarter 3เนี่ยเขาก็สตาร์ทด้วยชาเมตเพราะว่าไซส์มันได้ป้องกันได้ตัวเป็นตัวปีกเหมือนกัน สุดท้ายแล้วศักยภาพของชาเมตเนี่ยมันก็ทดแทนเดวินบูเกอร์ไม่ได้เลย ต้องบอกเลยว่าการขาดหายไปของบูเกอร์เนี่ยทำให้สมดุลของทีม Phoenix Suns เนี่ยมันพังมากๆ อันนี้ก็ต้องไปดูต่อว่าเกมหน้าเนี่ยมอนตี้วิลเลียมเขาจะแก้ยังไงนะครับ ประเด็นที่ 3 นะครับ สถิติสำคัญสำคัญเนี่ยที่ทำให้ Phoenix Suns ชนะในเกมวันนี้นะ เกมวันนี้ Phoenix Suns ได้แต้มวงในเยอะมาก จาเวลเมกกีแล้วก็ดีอันเดเอตันเนี่ยผนึกกำลังกันทะลวงวงในได้เยอะมากๆดีอันเดเอตันมี 28 คะแนน จาเวลเมกกีเนี่ยมี 15 คะแนน แต้มวงในได้ไปถึง 64 คะแนน ถือว่าถลุงวงในพิลิแกนได้ดีมากๆ ต้องดูว่าเกมหน้าพิลิแกนจะรับมือกับเกมวงในยังไง อีกหนึ่งปัญหา turnover พิลิแกนวันนี้ turnover ไป 14 ครั้งเยอะมากๆ แล้วก็ซันเนี่ยเปลี่ยนเป็นแต้มได้ถึง 23 คะแนน ส่วนซันที่ไม่มีบูเกอร์เล่นเนี้ยบมากนะ มีแค่ 5 turnover turnover ก็เป็นจุดชี้เป็นชี้ตายของเกมวันนี้นะครับ อีกหนึ่งสถิติน่าสนใจนะครับ Phoenix Suns ที่ไม่มีบูเกอร์เนี่ยผมบอกแล้วว่าศักยภาพมันลดลง 3 คะแนนพวกเขาตกลงเหลือแค่ 15.4%ถือว่าเป็นห่วงแบบน่าเป็นห่วงอะฟอร์มแบบนี้มันน่าเป็นห่วงจริงๆนะครับ ประเด็นที่ 4 เนี่ยผมอยากชื่นชมนิวออร์ลีนพิลิแกนนะครับ คนที่อยากชื่นชมเนี่ยนั่นคือแบรนดอนอินแกมนะแบรนดอนอินแกมเนี่ยไม่ใช่ว่าผมเป็นติ่งเลเกอร์แล้วก็จะชมแต่เด็กเก่าตัวเองนะ ผมสารภาพตามตรงเลยพิลิแกนในวันที่อยู่ที่เลเกอร์ผมไม่ชอบเลย ผมเฉยๆมาก คนที่เขาอวยกันว่าเป็น KD อ่ะ ผมโคตรเฉยเลย ผมว่าเขาไม่เก่งขนาดนั้น แต่ว่าวันนี้พอเขาย้ายมาอยู่ที่พิลิแกนเนี่ย แล้วก็เขาก็เติบโตขึ้น เกมการเล่นคมมากขึ้น ประสิทธิภาพดีขึ้น 2 คะแนนวันนี้ยิงแทบไม่พลาดเลย แล้วก็ช่วงท้ายเกมเกมที่ไล่มาเนี่ย ก็ได้แบบอินแกมคอยยิงแบบ 3 แต้ม กลายเป็นว่าช่วงเวลาบีบๆ ช่วงเวลา clutch shot เขาทำได้ดีมากๆ แล้วก็ความแบบเมื่อก่อนเนี่ยมันจะใช้โอกาสเปลืองเนอะตอนนี้ประสิทธิภาพเขาสูงมาก ใช้โอกาสไม่เปลืองเลย แล้วก็เกมรุกเนี่ยครบเครื่องมากๆ ถ้าโดยส่วนตัวเนี่ย ถ้ามันเป็นพวกสไตล์ shooting guard ทำคะแนนนะ ใน list ในสมองของผมเร็วๆเนี่ยผมจะชอบบูเกอร์ ผมจะชอบเททัม แล้วก็ในฟอร์มปีเนี้ยผมก็จะบรรจุอินแกมเนี่ยไปอยู่ใน list นั้นด้วย ผมมองว่าเขาสอบผ่านแล้วสำหรับตัวผม ปีนี้ฟอร์มอินแกรมดีมากๆ ใครชอบปีกสไตล์เนี้ยเขาคือของดีนะครับ ไม่ต้องไปเทียบกับ KD อินแกรมคืออินแกรมและอินแกรมเก่งแล้วพิสูจน์ตัวเองได้แล้วของจริงนะครับ อีกคนนึงของ Pelicans เนี่ยยังอยู่ในประเด็นที่ 4 นะ ที่อยากชื่นชมเนี่ยก็คือ CJ McCollum CJ McCollum เนี่ยก่อนหน้านี้ผมดูเขาอยู่ที่พอร์ตแลนด์นะ ผมก็มองว่า CJ เนี่ยบทบาทน้อยไป มันทับซ้อนกับลิลลาร์ดมากเกินไป ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้า CJ เนี่ยได้ย้ายทีมได้ไปอยู่ในทีมที่เขาได้มีโอกาสเล่นของเขาจริงๆอ่ะเขาจะไปได้ไกลขนาดไหน สุดท้ายแล้วสิ่งที่ CJ ทำเนี่ยมันพิสูจน์แล้วว่าเขาเนี่ยเป็นของแท้แล้วแบบเขาเก่งจริงๆอ่ะ วันนี้เขามี 30 คะแนนมี 7 assist นะครับ แล้วก็มี turnover แค่ 2 ครั้ง field goal 3 คะแนนยิง 11 ลง 4 36% field goal ทั้งหมดยิง 23 ลง 11 47%ซึ่งผมมองว่า Pelicans เนี่ยได้ CJ มาเนี่ยโคตรคุ้ม คุมบอลได้ จ่ายบอลได้ทำแต้มได้ 3 แต้มปล่อยไม่ได้ เขาครบเครื่องมากๆ แล้วก็ต้องบอกยังไงเดียบอกว่าต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่เก่งจริงๆอ่ะเก่งเก่งกว่าที่เราเคยรู้จักมา และปีนี้พอย้ายมาอยู่ที่ถูกที่ถูกทีมเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นปีที่เขาโดดเด่นมากที่สุดนะครับ ประเด็นสุดท้ายเนี่ยผมมองว่าจริงๆนะ ลึกๆแล้วนะ แม้ว่า Pelicans เหมือนที่ผมจะบอกไปอะทะลวงวงในใช่ไหมโดนทะลวงวงใน turnover ก็เยอะ ผมมองว่าวันนี้พวกเขาควรจะชนะ เขาไม่ควรแพ้เลยนะครับ ประเด็นที่มันทำให้พวกเขาแพ้ในเกมวันนี้นั่นคือแจ็คสันเฮนะครับแจ็คสันเฮพอโดนไล่ออกจากสนามเนี่ยกลายเป็นว่าทีมเนี่ยรวนไปหมดเลย ตัวที่มาเปลี่ยนแทนเนี่ยระบบมันยังไม่ลงล็อก เกมการป้องกันเนี่ยก่อนหน้านี้หยุดเอตันได้แล้ว เอตัน quarter แรกทำแต้มเยอะๆ แจ็คสันเฮเนี่ยมันเริ่มมาช่วย แต้มมันเริ่มลดลง มันไม่โดนถี่เท่าเดิมแล้ว เขาต้องไปเปลี่ยนวิธีบุกแล้ว ซึ่งพอให้แจ็คสันเฮเนี่ยเก็บอารมณ์ไม่อยู่ ไปเล่นนอกเกมใส่เจคาวเดอร์ โดนไล่ออกจากสนามเนี่ย อันนี้เลยทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยลำบากกันหมด รวนกันหมด เปลี่ยนตัวลงมาแล้วมันไม่ลงล็อก แล้วก็ซันเนี่ยฉกฉวยโอกาสตรงนั้นเนี่ยหนีห่างออกไป ถ้าแจ็คสันเฮไม่เล่นนอกเกม อยู่ในเกมมีสมาธิของตัวเองเนี่ยคุมอารมณ์ได้ยังอยู่ในเกมเนี่ย ผมมาแอบคิดว่าวันนี้ Pelicans จะชนะนะ เพราะว่า Phoenix Suns แม้จะเล่นเนี้ยบเสียน้อย แต่เกมรุกเนี่ย โอ้โห คุณภาพตกลงไปเยอะ พอไม่มีบูเกอร์ ในความคิดของผมเกมวันนี้ Pelicans น่าเสียดายมากๆ เขาควรจะชนะ ไม่ควรจะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้า quarter สุดท้ายตีต่างนะแจ็คสันเฮยังอยู่เนี่ย และสมมุติว่าเขาสามารถโดนไปไอคริสพอเนี่ย แบบว่าเล่น pick and roll แล้วยิงระยะกลางใช่ไหมคิดกลับกันอ่ะเอาแจ็คสันเฮไปเล่นเป็นคู่ pick and roll อ่ะเขายังหนุ่มเขายังสดเขายังจะสามารถช่วยแบบช่วยตรงไอคริสพอให้ยิงยากขึ้นได้ ผมมองว่าการเสียแจ็คสันเฮเนี่ยเป็นเรื่องที่เสียหายนะครับ แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนของเกมวันนี้อย่างแท้จริงเลย จริง ๆ เขาควรจะเก็บเกมนี้ได้นะครับ มองว่าซีรีส์นี้ลุ้นกันยาวๆนะครับ แล้วก็ Pelicans ก็ไม่กลัว Phoenix Suns Phoenix Suns ก็ต้องหาทางจูนให้ได้ว่าบูเกอร์ไม่อยู่เนี่ยจะทำยังไงต่อไป เป็นซีรีส์ที่สนุกนะครับ วันนี้ตัดน้อยๆ ขออนุญาตแล้วก็ขออภัยล่วงหน้านะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ